สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับ เดี๋ยวนะครับตัวนี้กล้องยัง ไม่โฟกัสอ่ะกลับทางก่อน จะได้เห็นเต็มๆนะครับตัวนี้ข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับยืดสลักมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นข้อเหวี่ยงที่ส่งมาทำ เกลียวนะครับนี่ครับ ก็คือทำ taper นะครับอันนี้ไว้นานแล้วสนิมกินนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งติดต่อมานะครับนี่ทำ taper นะครับล่องลิ่ม ใหม่เพราะว่าล่องลิ่มลูกค้าเก่า ระเบิดมานะครับระเบิดมานี่ก็คือว่า ล่องลิ่มตรงที่ใส่ลิ่มเนี่ยนะครับจานไฟมัน ไปดันลิ่มนะครับข้อเหวี่ยงเนี่ยฉีกออกจากกันหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับอันนี้ก็ เก็บงานให้แล้วนะครับทิ้งไว้นานแล้วสนิมจะกินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับอัดตั้งศูนย์ให้ใหม่ นะครับนี่ครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ ดูทางคาร์ดนะครับ แล้วก็ทางล้อแม่เหล็กนะครับนี่ อ้าว ก็ล้อแม่เหล็กก็นิ่งนะครับ นิ่งๆแบบนี้ดีครับเพราะว่าเวลาใช้งานแล้วมันจะไม่ไปกินพันเซอร์นะครับ แต่ถ้าเรากลึงตรงนี้ไม่นิ่งแบบนี้นะครับ แกว่งนะครับหรือว่าไม่ได้ศูนย์มันจริงๆเนี่ย เวลาล้อแม่เหล็กหมุนเนี่ยนะครับมันจะไปกินพันเซอร์จานไฟ ได้ง่ายเลยนะครับล้อแม่เหล็กอ่ะมันจะไปกินพันเซอร์นะครับอันนี้ผมตั้งบนเครื่องกลึงให้แล้ว นะครับเอาล้อแม่เหล็กใส่เอาน็อตยิงตั้งบนเครื่องกลึงให้แล้วนะครับทีนี้ลูกค้าก็ เอาลูกปืนมาให้ด้วยนะครับแต่เราลืมดูในกล่องที่ลูกค้าส่งมานะครับนี่ครับก็เราจะมาเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อกันนะครับหลายคนก็ถามว่าเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อใช้เวลานานไหมนะครับ บางทีไปเที่ยวเงี้ยวิ่งผ่านอ่ะเอาข้อเหวี่ยงมาเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนนะครับก็บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราจะใช้หวีสับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สั่งทำได้นะครับเนี่ยค้างของลูกค้าไว้หลายสิบตัวเลยที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ สั่งทำได้ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ นี่ครับวิธีใช้งานนะครับ สับลงไปครับ นี่ครับ สับเข้าไปครับแล้วข้อเหวี่ยงจะไม่ช้ำนะครับ เพราะว่าด้านนี้มันจะมนนะครับมันจะไม่คมลบคมไปแล้วนะครับมันจะเข้าทางด้านลูกปืนมันจะเอาลูกปืนออกอย่างเดียวนะครับอ่ะพอเราช้อนออกเสร็จนะครับ เราก็หา นะครับหาสลักเก่าๆก็ได้นะครับครอบเข้าไปนี่เห็นไหม มันจะไม่ยันเกลียวเห็นไหมมันจะยันนี่ยันข้อเหวี่ยง เสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาหัวแท่นอัดลงมานะครับ เพื่อที่จะดันลูกปืนออกพร้อมเฟืองเลยนะครับนี่ครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับสังเกตนะครับมันจะค่อยๆอัดออกนะครับ ตัวนี้จะแน่นหน่อยนะครับ ค่อยๆลงไปเห็นไหม เสร็จแล้วแล้วก็อันนี้ปกติผมจะเอามือจับไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเอาผ้ารองนะครับการข้อเหวี่ยงหล่นมาแล้วไม่ช้ำ นะครับมันจะอยู่ในกองผ้านะครับ ปุ๊บนี่ครับมาแล้วนะครับ มันก็หล่นโดนผ้านะครับไม่ช้ำ ให้ดูศูนย์ก่อนนะครับ แต่จริงๆเอามือประคองไว้นะครับ อันนี้ตั้งศูนย์ไปดีแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ยังนิ่งอยู่นะครับพอออกได้ หนึ่งข้างแล้วมาดูกันอีกหนึ่งข้างนะครับ อันนี้ไม้ตั้งกล้องผมหายนะครับยังหาไม่เจอนะครับ ก็ ใช้ขาหนีบอยู่นะครับตอนนี้นะครับสับ เห็นไหมสับง่ายนะครับ แล้วข้อเหวี่ยงอ่ะไม่เป็นรอยเห็นไหม เมื่อกี้ออกข้อเหวี่ยงไม่เป็นรอยนะครับแขนไม่ช้ำแขนไม่คด นะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้สับนะครับคดแน่นอนนะครับต้องมีดุ้งนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างน้อยต้องมีดุ้งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันนะครับ ดันลงเลย นี่ดันออกมานะครับ หล่นมาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ตอนเอาลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่อยากให้ข้อเหวี่ยงช้ำนะครับก็ทำเหล็กแบบนี้ ซื้อเหล็กมาแผ่นหนึ่งเอาแก๊สตัดผ่ามิลลิ่งนะครับเสียบเข้าไปเลย นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ ครับแล้วก็ วางอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันจะรับกับแก้มข้อเหวี่ยงพอดีแล้วแต่รุ่นนะครับรุ่นไหนแก้มหนารุ่นไหนแก้มบางนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นได้เลย ครับต่อไปก็ลูกปืนใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาลูกปืนข้างข้อเก่าๆก็ได้ นะครับหรือใครมีเป็นบูท เป็นเพลาอะไรก็ได้นะครับ เอามาวางต่อๆกันให้มันเรียบนะครับแต่เอาลูกปืนข้างข้อวางแบบนี้จะดีมันจะเรียบ ครับนี่ครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับนี่ครับ อัดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกปืนออกนะครับ แล้วก็เอาเฟืองใส่นะครับ เฟืองก็เล็งให้ตรงร่องริมเลย นี่เล็งให้ตรงเลย นะครับแล้วก็ดันลงไป เหมือนเดิม เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อนะครับใช้เวลาไม่เกิน ทำจริงๆนะครับไม่เกิน5 นาทีเสร็จนะครับ แต่นี้ทำไปถ่ายไปนะครับทำแบบชิวๆให้ลูกค้าดู นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อเอาออกยังไง นะครับแล้วก็ เวลาเอาเข้ายังไงนะครับ ถ้าไม่มีไอ้แท่นอัดนี่ก็โอ้โหลำบากหน่อยนึงแต่ก็ทำได้นะครับแต่ต้องค่อยๆ นะครับอย่าไปเคาะแรงเดี๋ยวมันเบี้ยวหมดมันดุ้งมันคดหมดนะครับ มันเป็นของอะไรก็แล้วแต่ที่มันถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ถ้าไปรุนแรงกับมันนะครับมันจะคดหมดแหละนะครับมันจะดุ้งได้นะครับ มันจะหนีศูนย์กันได้นะครับต้องค่อยๆให้มันสั่นสะเทือนน้อยที่สุดเลยแบบนี้เลย นี่ ใช้ลูกปืนต่อหลายตัวมากเลยนะครับ ใช้ของเก่าๆอ่ะที่ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับ อ่ะนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามาตั้งศูนย์ดูใหม่นะครับ ว่าที่เราอัดเข้าไปเนี่ย มันไปงัดช่วงไหนบ้างนะครับ นี่ นะครับ ก็ยังนิ่งอยู่นะครับซ้ายขวาเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ส่งกลับได้นะครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ